สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Santaya Technology Channel วันนี้เราจะนำเสนอเกี่ยวกับการเติมหมึกเครื่องพิมพ์ Inkjet Canon รุ่น G3010 นะครับ ตอนนี้หมึกหมดแล้วนะครับ อันนี้คือตลับหมึกสีดำ อันนี้คือขีดมาตรฐานนะครับ ตอนนี้ต่ำลงมาแล้วนะครับ ใกล้หมดแล้ว ส่วน 3 ตลับนะครับ ก็จะมีสีฟ้า ก็ต่ำกว่าระดับตรงกลางแล้วนะครับ สีชมพูและสีเหลือง Canon รุ่น Pixma G3010 นะครับ แอดมินก็ทำการซื้อตลับหมึก ตลับแท้นะครับ มาจากออนไลน์ Canon รุ่น GI 790 นะครับ BK คือ Black นะครับ สีดำ สีฟ้าเป็น C นะครับ สีชมพู M สีเหลือง Y อุปกรณ์ที่เราจะทำการช่วยนะครับ ก็คือไขควงหรือจะเป็นเข็มก็ได้นะครับ ที่เป็นสำหรับเจาะตัวตลับหมึกนะครับ ตอนนี้ให้เดี๋ยวเราแอดมินจะเปิดออกมานะครับ ตลับหมึกสีดำแอดมินได้เจาะลงไปแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้เขาก็จะมีกระดาษปิดกันเลอะนะครับ ขั้นตอนนี้ก็ระวังนิดนึงนะครับ อาจจะเลอะมือได้นะครับ ก็เตรียมผ้าเช็ดมือนะครับ น้ำยาล้างมือให้เรียบร้อย อันนี้คือแอดมินทำการแกะแล้ว เรามาดูอันอื่น สีฟ้า สีฟ้า สีชมพู สีเหลืองก็เหมือนกันนะครับ เนี่ยครับเขาก็จะมีกระดาษกันเลอะนะครับ เราก็เจาะลงไป ถ้าแกะด้านข้างแกะไม่ออกนะครับ เหนียวมากนะครับ ก็เจาะลงไป ขั้นตอนนี้ครับก็จะทำให้เลอะนะครับ ก็ระมัดระวังนิดนึงนะครับ เดี๋ยวแอดมินจะทำการเจาะให้ครบทั้ง 3 สีครับ ตอนนี้ก็เจาะรูทั้ง 3 สีแล้วนะครับ สีฟ้า สีชมพู สีเหลือง ก็ปิดฝาให้เรียบร้อย ทั้ง 3 สีเลยนะครับเมื่อปิดฝาเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่เครื่องพิมพ์ Canon Pixma G3010 ให้เราเปิดฝานะครับ โดยการจับที่ด้านล่างนะครับ ตรงนี้ยกขึ้น เขาก็จะมีขาขึ้นมารองรับนะครับ ตัวนี้เป็นสีดำ ตลับหมึกสีดำ BK สีฟ้า C M ชมพู Y เหลืองนะครับ อันนี้เราก็ใส่ ให้ถูกสี เริ่มด้วยสีดำนะครับ เปิดฝาขึ้นมา ก็จะมีฝาจุก ให้เราดึงฝาจุกออกนะครับ ไว้ข้างๆ แล้วก็นำตลับ หมึกสีดำนะครับ ที่เป็นเราซื้อมาแบบ refill นะครับ เติมได้ BK GI 790 สีดำ ทำการเติมลงไปที่รูนี้นะครับ เติมลงไปนะครับ ก็อาจจะบีบช่วย อันนี้สีดำ เข้าไปแล้ว ก็เติมให้เกินขีดนะครับ สังเกต สีดำเข้าไปแล้วนะครับ ก็จากระดับล่างให้มา ฟูขีดด้านบนที่เป็นลูกศรชี้ขึ้นนะครับ ตอนนี้น่าจะถึงละ ล้นแล้วนะครับ ก็โอเคนะครับ เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สีดำแล้วเรามาเติมสีอื่นกันครับ เมื่อเต็มแล้วให้เราปิดฝาเรียบร้อยนะครับ ปิดจุก แล้วก็ปิดฝาครอบไว้ แล้วก็มาทำวิธีเช่นเดียวกันนะครับ กับสีอื่น อันนี้คือตัวอย่างนะครับ ก็คืออันนี้คือระดับ ที่ควรเติมแล้วนะครับ ถ้าต่ำกว่าระดับนี้ให้เติม เมื่อกี้เราเติมขึ้นไปนะครับ จนถึงฟูลนะครับ ที่ ขีด ลูกศรชี้นี้นะครับ เราก็มาทำการเติมสีที่เหลือนะครับ สีฟ้า สีชมพู และสีเหลือง ก็เปิดฝาขึ้นนะครับ เริ่มที่สีฟ้าก่อน ก็เปิดจุก แล้วก็ เติมลงไปในช่องสีนี้ให้เต็ม ทำวิธีเดียวกันทุกสีนะครับ 3 สีที่เหลือครับ เมื่อเราเติมหมึกทั้ง3สีเต็มแล้วนะครับ ก็เช่นเดียวกันนะครับ ถ้าต่ำกว่าระดับขีดตรงกลางนะครับ ก็เติมให้จนฟูเต็มนะครับ ลูกศรชี้ขึ้น สีฟ้าหรือสีน้ำเงิน สีชมพู สีเหลืองนะครับ เรียบร้อยแล้วก็ปิดจุกปิดฝานะครับ ปิดให้เรียบร้อยทั้ง3สี แล้วก็ปิดฝาครอบ แล้วก็ ปิดฝาบนนะครับ ขยับดันขึ้นนะครับ แล้วก็ ปิดลงมาเพียงเท่านี้นะครับ ก็เสร็จสิ้น การเติมหมึก Canon Pixma G3010 เรียบร้อยแล้วนะครับ ตลับสีดำจะขนาดใหญ่ที่สุด 3 สี น้ำเงินหรือฟ้าชมพูเหลืองนะครับ ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบการปริ้นที่คอมพิวเตอร์กันครับ ในเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับ เราก็มาพิมพ์ในช่องด้านล่างนะครับ คลิกลงไปในช่อง Search ค้นหา แล้วพิมพ์ Printer and Scanner นะครับ คลิกลงไป ก็เข้าสู่ในกระบวนการของ Printer นะครับ ให้เราไปที่ Canon G3010 Series จะถูกตั้งค่าเป็น Default นะครับ ก็คลิกลงไป ก็จะมี 2 ส่วนนะครับ Printer Setting กับ Scanner Setting ให้เรามาที่ Print Test นะครับ Print Test Page นะครับ ก็คือทดสอบการ Print ออกมา คลิกลงไป เครื่องคอมพิวเตอร์ก็จะทำการทดสอบสั่งพิมพ์กระดาษ ก็รอสักครู่นะครับ ปรินเตอร์ก็จะปริ้นกระดาษ test ออกมา ให้เราได้เห็นว่าสีที่เราเติมไปมีผิดเพี้ยนหรือไม่อย่างไรนะครับ ตลับหมึกที่เหลือนะครับ สามารถเก็บไว้ใช้งานเติมได้อีกนะครับ สีดำ สี ฟ้า สีน้ำเงิน สีชมพู สีเหลือง ตัวนี้ก็ระมัดระวังนะครับ เก็บไว้ให้ห่างจากมือเด็กนะครับ อันตราย เมื่อปริ้นเสร็จแล้ว เราก็จะได้สีที่เราปริ้นออกมานะครับ สีที่ทดสอบก็ถือว่าโอเค ชัดเจนนะครับ ก็สิ้นสุดการนำเสนอการเติมหมึกเครื่อง Canon Pixma G3010 เพียงเท่านี้ หวังว่าเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนสมาชิกเพื่อเป็นกำลังใจให้แก่ช่องของเรารบกวนสมาชิกกดติดตาม Subscribe และสั่นกระดิ่งด้วยครับ เพื่อท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไป พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ